สวัสดีครับ แจ้งเหตุข่าวด่วนนะครับ แจ้งเหตุข่าวด่วนนะครับ ตอนนี้ขบวนรถท้องถิ่น 407 ได้ชนวัวเสียชีวิตนะครับ ซึ่งไม่รู้นะครับว่าไปชนแถวสถานีไหนเนาะ ตอนเนี้ย408 ล่าช้าอยู่นะครับ ด่วน 52 ก็เพิ่งออกจากเชียงใหม่มานะครับ นะตอนนี้ก็น่าจะเคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว เพิ่งรู้นะครับ มีคนคอมเมนต์บอกมา ก็เลยจดไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพูดไม่ได้ นี่ก็คือข่าวที่จะแจ้งนะครับ รวมถึงก่อนหน้านี้เนี่ย 102 ก็ล่าช้าด้วยนะครับ ตอนนี้ช้า 50 นาทีกว่านะครับนะก็เหตุชนวัวนี่แหละของรถท้องถิ่น 407 เนี่ย ส่วนขบวน 7 กับ 11 เนี่ย ขบวน 7 ช้าแค่ 1 นาทีนะครับ เพราะว่าเพิ่งออกจากสถานีเด่นชัยมา ก็ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะแจ้งข่าวให้ฟังนะครับนะ นี่แหละครับสายเหนือนานๆทีจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ไม่ได้เกิดบ่อยเหมือนสายใต้นะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นสายใต้เนี่ยมันจะเกิดบ่อยสุด นะ สายใต้มักเกิดอุบัติเหตุรถไฟบ่อยสุดเป็นประวัติศาสตร์เลยไม่ว่าจะเป็นการชนคนชนสัตว์อะไรต่างๆเงี้ย สายใต้เนี่ยจะถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย นะครับ ที่มีเหตุการณ์ที่ว่า มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยหรอกแต่เป็นอันดับหนึ่งที่ว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบนทางรถไฟอ่ะมากที่สุดแล้ว วันนี้เราก็จะรอถ่ายขบวน 102 ด้วยนะครับเพราะรถล่าช้ามา ตอนนี้ 402 มาถึงสถานีชุมแสงแล้วนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายนะครับนะ ผมถ่ายไปเมื่อวานแล้วไปดูคลิปได้ เดี๋ยวผมจะลงอีกทีหนึ่งในวันเสาร์หน้านะครับสำหรับขบวนนี้ โอเค นี่คือข่าวที่จะแจ้งให้ทราบนะครับขอบคุณครับ